จำได้ไหมคะว่ายานที่ NASA นะคะได้ส่งขึ้นไปที่ดาวอังคาร และตอนที่ยานเนี้ยใช้เวลาเดินทางอุ้ยนานมากเลยกว่าจะไปถึงดาวอังคารนะคะ คือยาน Rover Perseverance ของ NASA เขาไปดาวอังคารเพื่อที่จะเก็บตัวอย่างอย่างหินอย่างดินของดาวอังคาร ปรากฏว่าล่าสุดหน่วยงานด้านอวกาศเปิดเผยว่ายานสำรวจ Rover Perseverance ของ NASA เกิดข้อผิดพลาดซะแล้วค่ะ เป็นข้อผิดพลาดในการเก็บหินตัวอย่างจากดาวอังคาร เพื่อจะนำกลับไปวิเคราะห์บนโลก และค้นหาสัญญาณของสิ่งมีชีวิตบนดาวสีแดงดวงนี้ รายงานนี้ระบุด้วยนะคะว่าระหว่างความพยายามของ NASA ในการเก็บตัวอย่างหินของดาวอังคารนั้น หุ่นยนต์เก็บซากหินกลับไม่สามารถเก็บตัวอย่างขึ้นมาได้ ซึ่ง NASA เองก็มั่นใจว่าอุปกรณ์ขุดเจาะของพวกเขาทำงานได้เป็นอย่างดี และเป็นไปตามที่ตั้งใจไว้ แต่ส่วนเก็บกู้ซากหินของหุ่นยนต์กลับบอกว่าภายในท่อตัวอย่างนั้นว่างเปล่า และไม่มีตัวอย่างของหินที่ถูกเก็บเข้ามา เออ อันนี้น่าสนใจไหม เขามั่นใจในหุ่นยนต์ตัวนี้นะ ว่าจะไปเก็บหินขึ้นมา เขาก็มั่นใจว่าหุ่นยนต์มันสามารถเก็บหินได้ไปแล้วนะ แต่ปรากฏว่าภายในท่อเก็บตัวอย่างนั้นว่างเปล่า ไม่มีตัวอย่างหิน เจนนิเฟอร์ ทรอสเปอร์ ผู้จัดการของโครงการนี้กล่าวว่า นักวิทยาศาสตร์ยังคงตรวจสอบสิ่งที่เกิดขึ้น และคงยังไม่ได้รับคำตอบภายใน สองถึงสาม วันนี้ ทีมงานเขาสันนิษฐานแบบนี้ค่ะ ว่าหินดาวอังคารอาจจะมีปฏิกิริยาอื่นที่ไม่สามารถคาดเดาได้ ระหว่างกระบวนการขุดเจาะ เพราะว่าอุปกรณ์ของพวกเขาน่าจะยังใช้งานได้ดีอยู่ แต่มันมีอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ ที่มันเก็บตัวอย่างหินไม่ได้คุณนศคะ
ครับเวลาที่เราทำงานเรื่องทางไกลๆเนี่ยนะครับตั้งแต่โลกถึงดาวอังคารเนี่ยเอ่อผมว่ามันมีระบบการเก็บอยู่สองอย่างคือการที่เรารีโมทคำสั่งจากตัวโลกนะครับไปที่ดาวอังคารซึ่งมันมีเวลาที่อาจจะเอ่อไม่ได้ปัจจุบันทันด่วนนะครับกับอีกอันนึงเป็นโปรแกรมที่เป็น
อืม
autonomize ที่แบบว่าเซตเอาไว้ว่าไปถึงตรงนี้จุดนี้แล้วก็เจาะลงไปการที่เจาะแบบนี้นะครับเขาต้องการที่จะเจาะลงไปดูตัวอย่างชั้นดินนะครับดูซิว่าระหว่างคือเหมือนที่เราวิจัยที่ขั้วโลกเหนือนะครับเราเจาะลงไปในชั้นลึกๆลงไปเนี่ยเราจะเห็นว่าแต่ละร้อยปีที่ผ่านมาห้าสิบปีที่ผ่านมายี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีอะไรบ้างโครงการนี้เขาต้องการจะเรียนรู้ครับว่าบนดาวอังคารเนี่ยจะสามารถมีสิ่งมีชีวิตอยู่ได้หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นความล้มเหลวในครั้งนี้ไม่ได้เป็นตัวบ่งบอกนะครับว่าภารกิจของยาน
อืม
Rover Perseverance เนี่ยจะถูกล้มเลิกคืออาจจะอาจจะเรื่องของสัญญาณขนส่งอาจจะเจาะลงไปแล้วหัวเจาะคือมันมีความผิดพลาดได้เยอะไปหมดครับคุณตะเพราะว่ามันอยู่ไกลด้วยนะแล้วก็แก้ไขไม่ได้ทันทีอาจจะเจาะลงไปแล้วนะครับไอตัวที่เก็บหรือว่าวาล์วที่เอาไว้กักเก็บตัวอย่างหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยมันมี ความผิดพลาดได้เยอะมากแล้วครั้นั้น NASA ก็เลยบอกว่า เขาจะพยายามใหม่ฮะแล้วก็ลองดูซิว่าต่อไปจะเป็นยังไงนะตอนนี้ก็
อืม
ยังไม่สำเร็จ ยาน Rover Perseverance เนี่ยถูกส่งไปดาวอังคารเพื่อการสำรวจสิ่งมีชีวิตนะฮะบนดาวเคราะห์สีแดงนะฮะแล้วก็รวบรวมตัวอย่างจาก
อืม
ตัวดาวอังคารเนี่ยกลับมาที่โลกครับเพื่อที่จะเอามาวิจัยต่อนะก็เดี๋ยวก็สำเร็จนะเพราะว่ามันผมไม่ได้ยากอะไรนะก็คือเก็บเก็บหินน่ะไม่ได้ <laughs> แต่ว่าโอเคอาจจะแบบ
อืม
วิธีอะไรสักอย่างอาจจะแบบ ผิดพลาดได้นะครับเพราะว่าเดินทางไปไกลแล้วก็การที่คำสั่งเนี่ยผมว่า ตอนนั้นที่เราดูหนังเนี่ยนะเราคิดว่าพอเราส่งข้อความเนี่ยพอไปถึงดาวอังคารเนี่ยน่าจะห่างไปเป็นหลายนาทีเหมือนกันนะหรือว่าเป็นชั่วโมงด้วยซ้ำนะ
โอ้ อาจจะห่างกันหลายวันนะ
โอ้
เพราะว่าดาวอังคารมันอยู่ไกลมาก
ใช่
มันอยู่ไกลมากนะ
ใช่
แล้วเนี่ยคือยาน Perseverance เนี่ยเดินทางไปถึงตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นี่เนี่ยเห็นปะ วันที่ สิบแปด เดือนกุมภาพันธ์เนี่ย แล้วเขาเพิ่ง เพิ่งได้รับคำตอบว่ายังเก็บตัวอย่างหินไม่ได้ แสดงว่าการทำงานของหุ่นยนต์ของเขาเนี่ย หรือการส่งข้อความส่งข้อมูลส่งภาพเนี่ย มันใช้เวลานานเนาะ มันนานมาก
ใช่
แต่เขาก็ไม่ล้มเลิกความพยายาม อ่า เดี๋ยวเราติดตามกันต่อนะ
ถึงเก็บได้แล้วก็อีกหลายวันกว่าจะรู้ว่าเก็บได้หรือเปล่า
ค่ะ
<laughs> อาจจะได้แล้วก็ได้แล้วตอนนี้